ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ โคยะธาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวรังคันทังสีวลียจะมหาเถรังอหังวันทามิถุงพรหมาจิตตังมานิมามาทองหนึ่งทองทองสองทองโอมหาจินดาเงินทองไหลมานิมามาพุทธังแคล้วคลาดธรรมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพุทธเจ้ายังบาติโสภควานนโมพุทธาวชิราวุธังเวสสุวรรณสักคทาวุธังอลวกสาธุสาวุธังยมราชานายนาวุธังสเปยขาสเปเปตาปรายันติพุทธังโหมธรรมังโหมสังฆังโลมอันตรายาวินาสันติ โอมอุอามานโมพุทธายะชะสุมังปโตเมตังพระชีวินังสุกโตจุติจิตตาเมตานิพานังสุกโตจุติ นมภราชภาคสาปจคานเมติอาดิวนาสวิจโยธัมโมโรเก อนุตตโรสภาสอุสหสตังอิตังตายตังตวังกนาหิเทวเตปริรเนนะจะสภะสมมรณามุตโตทเปโตกรามาริตังตัสเสวานุภาเวนันตุเดโวสุขิสตาสุทสีสิเสปดาวิปกาเรอวิเสเกสภาพุทานังอคปโตปโมทันติสุนากตังสุมังคลัง สุภาพตังสุริตังสุขันโนสุโมโตจะสุยิตังพระมันเจเรสุปะทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมังปริทิเตปะทักขินาปะทักขินานิกโตนาราบันตเดปะทักขิเนพุทธังโหมธัมมังโหมสังฆังโลมอันตรายาวินาสันติโอมกังกรปตเยนะโมนะมะสิทินทิวินายกนะโมนะมะอัสสวินายกนะโมนะมะ หลปฏิบาปโมริยาโอมกังกรปตเยนะโมนะมะ สิทินทิวินายกนะโมนะมะอัสสวินายกนะโมนะมะคารปฏิบาปโมริยาโอมกังกรปตเยนะโมนะมะ สิทินทิวินายกนะโมนะมะอัสสวินายกนะโมนะมะคารปฏิบาปโมริยา พุทธพุทธาพุทเทพุทโธพุทธัง อรังพุทโธติปิโสภควานนะโมพุทธาพระสงฆ์สเทวาขอเชิญพระสงฆ์เสด็จลงมารักษาอายุญาติโยมทั้งหญิงชาย ได้ได้ ได้ยี่สิบเอ็ดปีมาเวียนรอบในราศีในเที่ยงคืนในราตรีต้องรักต้องจนะต้องประคอตัวนอกต้องประคอตัวในต้องประคอกลางวันต้องประคอกลางคืนต้องประคอกลางคืนต้องประคอกลางแรมต้องประคอตัวร้ายต้องประคอตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์วันเคราะห์เดือนเคราะห์ปี เคราะห์วันขอให้เคลื่อนข้อเดือนขอให้คลายข้อเปียขอให้หายมันมาดับไฟหายไปทันทีสารพัดทุกสารพัดโศกสารพัดโรคสารพัดภัยสารพัดเสนียดจันไร ขออย่าให้มีภัยให้มีแต่ชยมงคลคุ้มโททิโทสาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควา พุทธพุทธาพุทเทพุทโธพุทธังอรังพุทโธติปิโสภควานนโมพุทธายะเอวังราชสีโหมหานาทังสีหนาทังสีหนาเมศิลเตเชนามะราชสีโหอิทธิฤทธิพระพุทธังราสาสารพัดศัตรูปราชยังอิทธิฤทธิพระธรรมังอ่าแค่ปากปลอดภัยนี่ตะคุดสามกษัตริย์นะเจ้าเนี่ย จะ สาธุสาธุ อ่า แต่ตะคุดนี่บ่ได้การโค
ด้วยนะครับ
อันนี้มันหันนิ้วเปื้อนหันนะ ตาเขาไว้